เฉิงตูเมืองหมีแพนด้า แต่ทำไมคลิปนี้ได้มากินเนื้อกระต่ายกันนะ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้พี่จีนเขารำระสุดๆ
แล้วกินเนื้อกระต่ายลิ้นเร็วๆไปลิ้นเร็วหรือเปล่าพี่น้อง
และห้ามพลาดกับจุดเช็คอินของพศจีนบอกเลยว่าแถวนี้คนไทยเยอะมากก็กลัวรูปจะไม่เป๊ะไม่ปังนาทีนี้ก็ต้องจ้างถ่ายไปเลยค่ะพี่สาวจ๋า
ที่ เรา นา ลิ้น
เธอเป็นอีหยังยาย โอ้ยสิบอกว่าช่วงนี้ลิ้นพันพี่น้องกลับมาก่อนค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่าฉันอิจฉาผู้หญิงคนนี้มาก
ว่าก ผู้บ่าวเขากระเปกระปังโพด
ถ่ายรูปแบบมืออาชีพผุนใด
เรา
สามสาวก็ไม่ยอมน้อยหน้าใครนะคะ บอกนาทีนี้ไปไหนก็แล้วแต่ในจีนและที่แต่ละจุดนะคะ
เลย แต่
ก็จะมีตากล้องมาถามว่าถ่ายรูปไหมคนก็เลยไปจัดมาเลยนะคะ
สาม
ทุกคนจ๋าจะบอกว่ารูปหนึ่งเนาะอยู่ที่ 30 หยวนน่าเสียดายมากค่ะทุกคนค่ะว่าการมาเฉิงตูครั้งนี้เราไม่ได้ไปดูหมีแพนด้าจริง
น่า
ๆ ขอสารภาพเลยนะคะ ว่าเกิดมาหอดตอนนี้นะคะ ยังไม่เคยไปดูหมีแพนด้าตัวจริงเลยค่ะ ทุกคนค่ะครั้งนี้แอบเสียดายอยู่นะมาถึงเมืองหมีแพนด้าแล้วแต่ว่าได้ไปดูแค่ตุ๊กตา
ครั้ง เอาเป็น
ว่าหมีแพนด้าว่าทิ้งไปก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าหน้าที่นี้เรามาที่ร้านแกอะไรวะ
อ๋อ
กระต่ายค่ะพี่น้องจ๋าร้านนี้คือร้านกระต่าย ก็ยังไม่เคยได้ลองชิมนะคะ ทุกคนค่ะจะบอกว่ามาจีนอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้กินก็ลองชิมแล้วนะ ก็ไม่ได้มากได้มายนะคะ พี่น้องจ๋าเรารู้สึกว่าเราแค่อยากจะลองริมรสชาติว่ามันเป็นจังไดจะบอกว่าไม่มีกลิ่นสาบของกระต่ายเลยพี่น้องจ๋าเนื่องจากว่ามีแต่กลิ่นหม่าล่าที่มันกดไว้ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะชาตินี้เกิดเป็นคนและชาติหน้าไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่าเนาะก็ลองชิมให้มันเกือบสับทุกอย่างก่อนเท่าที่จะไหวกินอะไรก็แล้วแต่ติดนิสัยดมก่อนกินมากไผเป็นแน่พี่น้อง เดี๋ยวจากนี้ให้ดูบรรยากาศจริง
มีความเผ็ดชา มีความเผ็ดชา แล้วก็เนื้อจะคล้ายๆแบบ เนื้อวัวปะไม่เมื่อเนื้อหมูปะเนื้อหมูอ่ะไม่รู้อ่ะ
จบการรีวิวเด้อพี่น้องเด้อจะบอกว่ากินได้อย่างเดียวแต่ว่ารีวิวบ่เป็น จะบอกว่าฉันรีวิวได้แค่เบื้องต้นค่ะพี่น้องจ๋านอกนั้นคือไม่ได้เลยจริงก็คือว่าไม่แย่นะ
เอา
เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาดีทริปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าการมาเที่ยวเฉิงตูของฉันมีเวลาแค่ 1-2 วันเท่านั้นน้อยมากสำหรับฟ้ารู้สึกว่าเฉิงตูเป็นอะไรที่แบบดีนะทุกคนนะผู้ชายสูงหล่อขาวตี๋ยาวเฮ้ยดี
ผู้ชาย
มาเฉิงตูก็ต้องมาเลยนะคะ ทุกคนจ๋าจะบอกว่าที่นี่คือโรงน้ำชากับมาลองเบิงซิมซาหนะดีไป จะบอกเลยว่าการดื่มชาครั้งแรกคือมันทำให้เราเวียนหัวนะสำหรับใครยังดื่มไม่เป็นนะคะ
นะ
ให้ลองแค่หนึ่งแก้วก่อนมาหลายคนหารกันแค่หนึ่งแก้วพอนะคะทุกที่สงสัยคือเฉิงตูไม่มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบเช่าหรอจะบอกว่าไม่เห็นเลยพี่น้องจ๋าก็จะมีแต่จักรยานให้เช่านะคะใครเห็นพี่น้องจ๋าก็มาบอกได้เด้อฉันคือบ่เห็นแหมและอีกหนึ่งอย่างที่ชอบความเป็นเฉิงตูคือรู้สึกว่าบรรยากาศคือดีมากโอกาสรอบหน้าก็คิดว่าน่าจะกลับมาอีกรอบนึงนะคะ
มา คน หรอ สำหรับ และ ฟ้า ถ้ามี
ทุกคนจ๋าจะบอกว่ามีหลายจุดที่ยังไม่ได้ไปเลย ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลา 2-3 ทุ่มแล้วพี่น้องจ๋าเราก็ลองมาเดินดูสตรีทฟู้ดของคนเฉิงตูเขาดูว่ามาเฉิงตูแล้วห้ามพลาดกับการแหย่หู
คือการ
บอกเลยนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแหย่มั่วแหย่ซั่วแหย่ซ่านะคะ ทุกคนค่ะนี่เขามีกล้องจะกระซิบบอกว่าเมื่อกี้แพ้ไปมองดูขี้หูคนอื่นเขากินเขาเกือบบ่ลง
แต่